ผมเชื่อว่าตลอดช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงที่ซอง อี วี Gov อัปเดตและการมาของ Nymphia EX เนี่ยน่าจะทำให้หลายๆคนหยิบเอาการ์ดใบนี้ไปใช้ในการจั่วหาการ์ดโปเกมอนเพื่อให้สามารถ EVO ได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพวกการ์ดโปเกมอนสามร่างนะครับ แต่ว่าสำหรับ Solgaleo ที่ก่อนหน้านี้ก็มีการไปจับคู่กับน้องเห็ดที่เอามาช่วยทำให้จั่วการ์ดได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็อาจจะมีบางคนสงสัยเหมือนกันครับว่า แล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนน้องเห็ดไปเป็นนิมเฟียเนี่ยจะเล่นได้ง่ายกว่าไหมวันนี้ผมลองจัด deck Solgaleo นะครับที่จับคู่กับนิมเฟียมาฝากทุกคนกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
No is not in her. She's a diamond.
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอดของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck Solgaleo ในครั้งนี้นะครับก็จะมีลักษณะการเล่นคล้ายๆเดิมครับ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากน้องเห็ดเนี่ยมาเป็นนิมเฟีย EX แทน แน่นอนครับในส่วนของ list card เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ก็จะมี Solgaleo EX นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ Cosmog เป็นจำนวน สอง ใบ ครั้งนี้เนี่ยเราจะตัดร่าง สอง ทิ้งไปนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็น e b u i นะครับที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดเป็นจำนวน สอง ใบครับมีนิมเฟีย EX นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็มีแมกเกียนานะครับเอามาใช้สู้กับไก่เหลืองโดยเฉพาะเลยเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกัน ที่เหลือก็จะเป็นการ์ด item แล้วก็การ์ด support ครับ ก็จะมีโปเกบอลนะครับเป็นจำนวน สอง ใบ มี Rare Candy นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ มีสเปรย์แล้วก็แอปเปิลนะครับอย่างละ หนึ่ง ใบ Professor Research ครับเป็นจำนวน สอง ใบซาบีน่าเลสแล้วก็ลิเลียอีกเป็นจำนวนอย่างละ หนึ่ง ใบด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงใส่ซาบีน่ากับสเปรย์เข้ามา บางเกมเนี่ยผมใส่ซาบีน่าสองใบด้วยซ้ำไปนะครับหลักๆก็เอามาเน้นใช้สู้กับไก่เหลืองโดยเฉพาะนี่แหละครับ เพราะเวลาที่ไก่เหลืองขึ้น Active Zone เนี่ยบางทีเราก็ต้องใช้ซาบีน่านะครับสลับเอาการ์ดใบอื่น ที่อยู่บน bench ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ Solgaleo เนี่ยทำ damage แต่มันก็จะมีบางกรณีครับ โดยเฉพาะหากเราต้องไปเจอ deck anti-meta ที่ปัจจุบันนี้คนใช้เยอะมากๆ นั่นก็คือ deck ทาปูโฮโคอาเซอุสนะครับแล้วก็ไก่เหลือง คือทาปูโฮโคเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับแล้วก็อาเซอุสเนี่ยก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้นนะครับถ้าเราใช้ซาบีน่าดึงเอาการ์ดเหล่านั้นขึ้นมาบน Active Zone สุดท้ายเราจะยังไม่สามารถ knock out ได้ เพราะว่า damage เนี่ยขาด แต่ถ้าเราใช้เป็นสเปรย์แทนนะครับ แล้วเขาเอาการ์ดเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เลสนะครับเพิ่ม damage ให้กับ Solgaleo ก็สามารถที่จะ knock out ได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเอง ดังนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าบางเกมเนี่ยผมอาจจะใส่ซาบีน่าสองใบ แต่ว่าบางเกมก็อาจจะใส่เป็นซาบีน่าหนึ่งใบ แล้วก็สเปรย์หนึ่งใบ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใครจะเลือกใช้การ์ดใบไหนก็อยากให้ไปลองเล่นด้วยตัวเองก่อน เอาเป็นว่าการ์ดใบไหนเข้ามือกว่าก็เลือกใช้เป็นการ์ดใบนั้นกันแล้วกัน และนี่นะครับก็คือ list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck Solgaleo ที่จับคู่กับนิมเฟีย ส่วนจะเก่งได้เหมือนกับตอนที่เราจับคู่กับน้องเห็ดไหมก็เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันเลยครับ กับช่วงของ Deck Showcase ไป นี่มือดี ไป เจอไฟเหรอ เยี่ยมไปเลย จบ turn ครับ เราได้เล่นก่อนนะเนาะ เออ น่าจะวางนะ อย่างน้อยก็ถ้าโดนบังคับ retreat อะไรเงี้ย ติดหนึ่งจี้ตีสามสิบ booster อาจจะ อาจจะ deck บุยสามสีปะ booster รีเฟีย นิมเฟีย อืม มือดีนะเนี่ยนั่นนะ บาย แต่นิมเฟียเรามีหน้าที่แค่จั่วการ์ดก็ยืนรับ damage นะครับ ตีไม่ได้ ยังไงก็ต้องติดหนึ่งจี้ไว้ครับ ก็ถอย อ๋อไม่ต้อง ลืมไป ที่โซกาเลโอเราโดดขึ้นไปได้เลยนะครับ อ่ะ จบ turn ครับ จะว่าไป ถ้าเขา อี โอ เป็น booster เขายังตีไม่ได้ แต่ถ้า อี โอ เป็นนิมเฟีย อ๋อ รีเฟีย ก็จะโดน เจ็ดสิบ damage ได้อยู่ได้อยู่ จบ turn ฮะ อ่า รีเฟียจริงๆด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบหรอเลือด เราก็ one hit ไม่ได้เนาะ นี่แหละโซกาเลโอมัน damage ขาดขาดตรงนี้แหละ ช่วงเนี้ย อาจจะต้องติดเลสมาสักใบหนึ่งนะ ถอดกุสมาออก ผมว่าได้อยู่นะ โอ้ย ทำไมเขาจั่วไม่หยุดเลยเนี่ย อืม จั่วการ์ดครับ โปเกบอล โซเกเรโอ คอสมอก อ่ะ วางไปเลยครับ กระโดดขึ้นไป say hello หน่อยปะ เพราะผมรู้สึกว่าผมเล่น deck นี้มา สามสี่ ตาผมไม่ อ้าว ลืมใส่ Apple ไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยได้ใช้กุสมาเท่าไหร่อ่ะ Booster มาละ Booster นี่อันตรายนะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าในมือเขามีการ์ดเพิ่ม damage อะไรบ้าง อย่างน้อย อีบุยแบ็กอย่างเงี้ย เนี่ย เราเลือดเราเหลือร้อยเดียว <laughs> คุณพระ ใช้ Professor แล้วกันนะฮะ อืม ทำไม candy ไม่มา โอ้แต่เหลือการ์ดสองใบเอง อ่ะ วัดดวงแล้วกันฮะ <laughs> แต่ก็ยังแอบเสียวนะ ถ้าเขามีไซรัสดึงเนี่ย ก็คือจบอยู่ดี อ๋อใช่ จริงๆเรายังมีวิธีชนะอยู่นะ คือถ้าเขาเอา booster ขึ้นมาเก็บโซกาเรโอเราใช่ปะ แต่ตาหน้าผมต้องจั่วให้ได้ candy ไง ผมคงไม่ซวยขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> ถ้าผมจั่วได้ candy ปุ๊บ ผมอีโวเป็นโซกาเลโอกระโดดขึ้นไป ใช้ซาบีน่าสลับ เพราะนิมเฟียเรา one hit ได้ไง ตอนนี้ในมือมี เอ้ยได้ โอ้เขาฮิว ไม่ เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเรามี จิโอวานี่ ถ้า จิโอวานี่ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ นี้แต่เขาฮิวคืนละ <laughs> โอ้ แคนดี้ แคนดี้มาเหอะ แคนดี้ จบ <laughs> จบของจริง จี จี ของจริงอันเนี้ย แม่งแคนดี้อยู่ใบสุดท้ายกูเหลือจะเชื่อเลย อ่ะ ซาบีน่าไป จบ turn ฮะ อ่ะ เขาจะ manage จี้ยังไง อ๋อ deck นี้ผมไม่มีเจโอวานี่นะ ผมจำผิด ผมจำผิดกับ deck ที่เราเล่นก่อนหน้านี้ อ่า โอเค รู้เรื่อง จี จี ครับ ดูดิ แคนดี้แม่ง มันน่าโมโหจริงๆ <laughs> เขาคงไม่คิดว่าเราจะใส่ซาบีน่ามาสองใบ <laughs> ไป นี่แหละ ผมใส่ซาบีน่ามาสองใบก็เพื่อการนี้แหละ ไป จี จี ครับ ตาหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนกูสมาเป็น เป็นเลส เวลาเราเจอพวกแก๊งอีบุยนี้เราจะได้สู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เย้ <laughs> สลวนมากตาแรกของเรา
A few moments later.
เวลาเล่นเด็คเนี้ยครับ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยคอสมอกอะเราอาจจะเหนื่อยนิดนึง ถ้าเราเริ่มต้นด้วยอีบุยเราจะสบายเลย เพราะว่าต่อให้มือไม่ดีมากอย่างน้อยอีบุยช่วยตีจั่วการ์ดได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีนิมเฟียก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คือคอสมอกอะพอมันอีโวไปเป็นโซกาเลโอแล้วอะเราสามารถแบบโดดขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องติดจี้ให้นิมเฟีย แล้วก็แบบเอาง่ายๆมันไม่ต้องเสียค่าถอยอะ แต่ถ้าแบบขึ้นมาอยู่บน Active Zone ตั้งแต่แรกแบบเนี้ยหนึ่งเลยคือมันไม่มีการช่วยจั่ว แล้วก็ข้อสองคืออ่ะอันเนี้ยมือผมดีไง มันก็เลยแบบว่าอ่ะพอเล่นได้ แต่ถ้ามือไม่ดีอ่ะ ยาก <laughs> ป้าย โซกาเลโอจะมาเลยหรือเปล่านะ นี่ไง นี่ไง ป้าย เนี่ย โซกาเลโอขี่มอไซค์มานะครับ <laughs> ไปเรื่อย Professor ครับ ถ้าได้อีบูอีกใบนี้ก็ดีเลยนะ คอสมอก อ่ะ จบ turn ครับผม เสียดายเนาะ ผมไม่อยากที่ที่ใช้ Professor ต้องการในนี่ครับ ต้องการซาบีน่า เพราะอยากงัดเอายิโตคังเงะมา อีกอย่างหนึ่งคือต่อให้เขา อีโวเป็นดอนใน turn ถัดไปอ่ะ ผมก็ยังสามารถที่จะแบบงัดมาตีก่อน เพราะว่าเขายังสวนเราไม่ได้ เขาต้องตีชาร์จี้ก่อน นั่นหมายความว่าโซกาเลโอจะได้ตีสองครั้งเลยนะ กว่าดอนจะจะพร้อมตีอ่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่มีครับ ในมือไม่มี อย่าเพิ่งอีโวนะ แต่เขาจะไม่ถอยจริงเหรอ ผมได้สองน็อกเลยนะเนี่ย <laughs> ถอยละ โอเค อุ๊ย ซาบีน่ามาว่ะ เนี่ย ดีเลย ผมใช้แน่นอนครับ ถ้าเขาส่งใบนี้มา เขาก็จะติดจีดอนช้าลง แต่ถ้าเขาส่งใบนี้มาเราได้สองน็อก ยังไงก็ดีนะครับ ไป แล้วก็อย่าลืมติด แอปเปิล <laughs> อ่ะ เก็บไปหนึ่งน็อกครับ เขาเสียทั้งจี้เสียทั้งผ้าคลุมอ่ะ เฮ้ย มีดอนหรอปะ แต่ไม่เป็นไร เราตีฟรีหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับ หรือไม่จริงๆอ่ะ ถ้าผมจั่วได้ซาบิน่าอีกใบเมื่อไหร่ผมก็นั่นแหละครับ งัดเอา นิมเฟียมาตี แล้วก็ชนะเลย อุ๊ย โดนตัดการ์ดว่ะ แจ๋ว อ่ะ ชนะละ <laughs> เห็นไหม เราไม่ต้องกลัวเด็กไฟขนาดนั้นเว้ย จริงๆ ตราบใดที่เขาแบบ ตราบใดที่เขาพ่วงนิมเฟียมา นิมเฟียนี่คือจุดอ่อนของเด็กลิซาดอนเลยนะ ถ้ามาเจอโซกาเลโออ่ะ <laughs> จี จี ครับผม เออ โซกาเลโอไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปลิซาดอน จำไว้ซะ <laughs> จีจีครับ
A few minutes later.
เมื่อกี้มีความกระตุก โอ้ยโดนยิง โอเค จะได้รู้ว่าเขาจะไม่ใช้แมงกะพรุนตี อ้อ นี่แหละ ความน่ารำคาญ <laughs> จั่วการ์ดซะหน่อย แต่ไงเราก็ไม่ได้ตีอยู่ดีแหละใช่ไหมล่ะ มาโซกาเลโอครับ จบ อ่ะ ต้องใช้ Professor อยู่ดีสรุป <laughs> ยังอีกเหรอ <laughs> เหลือจะเชื่อ อ่ะ จบ turn ครับ เหลือการ์ดห้าใบ เป็น อีบุย อีบุยหนึ่งใบ โซกาเลโอสองใบ โปเกบอลใช้ไปแล้ว Professor ใช้ไปแล้ว เหลืออะไรอีกนะ เหลือ อ๋อ เหลือลิเลียใบหนึ่ง แล้วก็แอปเปิลใบหนึ่งเป็นห้าใบพอดีอ่ะ มาดูกันว่าเราจะเจอกับ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ปะ เท่ากับว่านี่แบบนี้คือ ค่อนข้างแย่เลยนะเนี่ย อ่ะ จบ turn ครับ นี่แหละ คนดูจะได้เห็นว่า เฮ้ย พี่มาร์คแบบที่ชนะที่ผ่านมาคือมือดีตลอด ลองมาดูว่าถ้าตาเนี้ยมือแย่จะเป็นยังไงนะครับ นี่ขนาดแบบต้นเกมโปเกบอลสอง Professor สอง นิมเฟียช่วยอีกนะ ก็ยังไม่ดี <laughs> โคตรแย่ แต่รอบหน้าต้องดีละ ลิเลียมา ไป โซกาเลโอต้องมาแล้วนะ นี่ไง และก็แอปเปิล โอ้ยการ์ดมันเยอะจน เต็มไม้เต็มมือไปหมดนะครับ ติดแอปเปิล อ่ะ เอ่อ ตาเนี้ยผมตีได้นะเว้ย เอาจริง ผมจะเก็บหนึ่งน็อกก่อน แล้วตาหน้าค่อยเก็บอีกหนึ่ง ไม่ได้ คือผมไม่แน่ใจเขาจะเอาอะไรขึ้นมา เขาอาจจะเอาถ้าเขาเอากิราติน่าขึ้นมา เราเราก็ one hit เขาได้เลย แต่ถ้าเขาเอาดาร์กไลท์ขึ้นมา เราก็ใช้เลสก็ one hit ได้เหมือนกัน ยังไงก็ one hit ได้ ถ้าไม่โดนตัดการ์ดในมืออะ จบ turn ฮะ แต่ถ้าเขามีเลสล่ะ ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าผมชนะได้ครับ ไป ไม่เพราะว่าต่อให้ผมใช้ซาบีน่า ผมก็ยังน็อกอะไรไม่ได้อยู่ดีไง แต่ถ้าเราแบบเก็บแมงกะพรุนไปเราได้หนึ่งน็อกแน่ๆแล้ว ใช่ไหมล่ะ ที่เหลือก็รอดู ถ้าเขาเอากิราติน่าขึ้นมา เขาต้องไม่ เขาต้องไม่ตี เอาละ ดาร์กไล เขายังไม่ได้ใช้การ์ดตัดมือเลยด้วยซ้ำเนี่ยเห็นปะ เสียวมากตอนเนี้ย เสียเสียวเลสกลับมามาก อุ๊ย แรงมาก โอเค เม็ดเดียวยังพอทน <laughs> โอเค แต่อย่างน้อยเราเรารอดละ เรารอดจากน้องมาแล้ว ทีนี้มาดูว่าเขาจะมีเลสหรือเปล่า กิราติน่าอีกใบ แล้วก็ โอ้ โอเค จี จี แล้วครับ ไม่ลำไม่เริ่มอะไรละ เดี๋ยวเขาจะเกลียดขี้หน้าเอานะครับ จี จี ครับผม เห็นไหม ต่อให้ช่วงต้นเกมแบบเราจะมือแย่แต่เราก็สามารถชนะได้นะครับ แต่จริงๆต้นเกมไม่น่ามือแย่เลยนะ ทั้งๆที่เรามีการ์ดจั่วเยอะขนาดเนี้ยเนาะ มันก็ยังแย่จนได้ นี่แหละ ข้อเสีย ผมว่ามันมองว่าเป็น เป็นข้อเสียนะ ข้อเสียของการที่เราไม่สามารถแบบว่าการันตีจั่วได้การ์ดโปเกมอนนะ ถ้าเราเล่นน้องเห็ดอะ มันจะ มันมีโอกาสจั่วได้ Solgaleo มากกว่าไง แต่ว่าพอมันมาเป็นการ์ดจั่วที่ถึงแม้ว่าต่อ turn มันจะจั่วได้เยอะ แต่ว่าพอมันไม่การันตีการ์ดโปเกมอนน่ะ ถ้า Solgaleo อยู่ท้ายกองแบบตาเนี้ย ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ อืม และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ deck Solgaleo ที่จับคู่กับนิมเฟียนั่นเองครับ บางคนดูมาจนถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกเอา Solgaleo ไปจับคู่กับน้องเห็ดดี หรือว่าจับคู่กับนิมเฟียดี ผมสรุปให้แบบนี้กันแล้วกันครับสำหรับการจับคู่กับน้องเห็ดเนี่ยก็อาจจะดีในแง่ที่ว่าน้องเห็ดนั้นการันตีจั่วได้การ์ดโปเกมอนเลย แน่นอนว่ามันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยจั่วได้ Solgaleo ได้ง่ายกว่า ซึ่ง deck ที่จับคู่กับน้องเห็ดเนี่ยเราจะใส่ร่างสองเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นต่อให้น้องเห็ดเนี่ยจะจั่วไม่ได้ Rare Candy แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถ evo เป็น Solgaleo ได้แน่นอน แต่อาจจะช้ากว่านิดหน่อย ในขณะที่นิมเฟียนั้นอาจจะจั่วการ์ดต่อ turn เนี่ยได้มากกว่าครับ แต่ว่าไม่ได้การันตีว่าจะจั่วได้การ์ดโปเกมอน ข้อดีก็คืออาจจะจั่วได้ Rare Candy พร้อมๆกับ Solgaleo ก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือถ้า Solgaleo อยู่ท้ายกองเลยเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงพอสมควรครับ ที่เราจะไม่สามารถ evo Solgaleo ได้ในเวลาอันรวดเร็ว ก็ลองเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจดูกันแล้วกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วชอบ Mood and Tone ในการเล่น deck นี้มากกว่า ซึ่งเอาจริงๆนะส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกกว่า deck เห็ดพอสมควรนะครับ ก็สามารถที่จะ Copy List Card ไปเล่นตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ